สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน สำหรับวันนี้ก็เป็นยำเขมรเจ็ดนะครับท่าน ก็เหมือนเดิมนะกัมพูเชียนะ วันวันไม่ทำอะไรนะครับสร้างกระแสความชั่วร้ายนะแผ่รังสีอำมหิตออกมาทุกวันทุกชั่วโมงนะ อันนี้ก็บอกว่าญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นได้นำกุนขแมร์ไปเป็นตัวละครในเกมนะ เกมของญี่ปุ่นนะครับเขาก็ใช้มวยไทยนะ แล้วก็นำมวยไทยที่มีตัวตนด้วยนะครับไปเป็นต้นแบบ ไม่ว่าจะเป็นสกัดพรทวีนะ ช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์บัวขาวแล้วก็อีกมากมายหลายท่านนะ แต่เขมรบอกว่ามันคือกุนขแมร์ ญี่ปุ่นต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้ขแมร์ <laughs> เขาไม่ได้เรียกว่าหมาเห่าเครื่องบินนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าหมาเห่าสุริยะจักรวาลนะ เขมรคิดว่าการเคลมมวยไทยเนี่ยจะทำให้ประเทศเขารุ่งเรือง ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรนั่งขอทานนะ เก็บค่าลิขสิทธิ์สิครับนะอ่าอย่างที่ประเทศไทยเอาสนามมวยลุมพินีสนามมวยราชดำเนินเนี่ยหรือไทยไฟหรืออะไรก็ตามเนี่ยจะจัดแต่ละทีนะต้องขออนุญาตเขมรนะต้องจ่ายเป็นล้านนะ เนี่ยแล้วคิดดูสิครับทั่วโลกนะ ถ้าเปลี่ยนมวยไทยเป็นกุนขแมร์ได้เขมรคิดแบบนั้นนะครับนะ แต่มันยากเหลือเกินเพราะชาวโลกเขารู้ทันเขารู้ไตนะครับเนี่ย ก็อย่างที่บอกว่าเอาถ้าเขาซ้อมมวยไทยที่ญี่ปุ่นที่รัสเซียที่ไหนลองไปพูดสิครับว่า This is กุนขแมร์รับรองมึงโดนไอ้เหี้ยเพราะว่าคำว่ากุนขแมร์นี่มันเหม็นยิ่งกว่าขี้แมวขี้หมาอีกนะ เดี๋ยวนี้เขารู้จักคำว่ากุนขแมร์นะ หนึ่งรู้จักในความอุบาททุเรศสมเพศนะครับนะแต่ท้าวกาดำรู้จักในรูปแบบความตลกขบขันนะเพราะว่ามันมันบัญญัติมาทำควยอะไรกุนขแมร์ กุนขแมร์เหี้ยโอ้โหมึงมึงอับปีชิบหายอับปางชิบหายนะ อ่าแล้วก็เป็นข่าวเป็นคราวนะครับที่ทำให้ชาวเขมรนี่แตกตื่นนะ แตกตื่นชัยโยโห่ร้องด้วยความดีใจนะครับนะเนื่องจากเขาหามานาน นั่นก็คือมวยไทยโกงมวยเขมรนะ ไอ้ที่พวกมันโกงเราเนี่ยไม่ต้องนับนะมันเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะ แต่ที่นี่ที่เขมรดีใจกันยกใหญ่เรียกว่าฮือฮาทั้งประเทศนะเอาทำเอาขี้แตกตดแตกใส่กางเกงกันทั้งประเทศเลยทีเดียวข่าวนั่นก็คือมวยไทยใช้ก้อนหินไปพันไว้ที่มือในระหว่างที่กำลังจะชกกับมวยเขมรนะครับนะ แล้วเรื่องจริงมันเป็นเยี่ยงไรนะครับ สำหรับเรื่องจริงนี่ก็มีอยู่แว่ เมื่อกรรมการตรวจที่ผ้าพันมือของมวยไทยนะครับก็ไปเจออะไรสักอย่างมันเป็นอุ้งปุ้งขึ้นมานะครับ เมื่อเปิดออกดูก็เป็นแผ่นรองนวมธรรมดาทั่วไปนะครับนะก็คือเขาสงสัย ก็เลยให้เอาออกมาให้ดู และตอนถอดออกมาให้ดูนะครับเขาก็ใช้กล้องถ่ายไว้นะและที่นี่นะเป็นอาหารอันโอชะของไอ้พวกเหี้ยสัตว์นรกพวกนี้นะครับที่จะเอารูปนั้นมาทำเป็นลายคล้ายๆหินแล้วก็บอกว่ามวยไทยใช้หินมวยไทยใช้หินมวยไทยใช้หินพันที่มือมวยไทยโกงกุนขแมมวยไทยโกงคุณขแมมวยไทยสู้ไม่ได้ก็เลยโกงและที่นั่นแหละพี่น้องเอ้ยที่ประเทศกัมพูชาก็เกิดอาการคล้ายๆแผ่นดินไหวหรือลั่นสั่นสะเทือนโอ้พระเจ้าใครกำลังจับจอบจับเสียมนะครับกำลังขี่รถก็ทิ้งรถทิ้งไถทิ้งจอบนะครับทิ้งวัวทิ้งควายวิ่งกรูกันเข้าไปหาดูคนที่มีโทรศัพท์เนาะแม้แต่บรรดาขอทานที่ถือว่าเป็นรายได้หลักของประเทศต่างก็ทิ้งขันวิ่งกระเจิดกระเจิงวิ่งรอบเขาพระวิหารวิ่งรอบปราสาทนครวัดที่พวกมันสิงสถิตหาแดกกับนักท่องเที่ยวโอ้ไม่ขอทานต่างรื่นเริงดีใจในชัยชนะที่เขมรกำลังจะมีนั่นก็คือมวยไทยโกงเขมรมวยไทยโกงคุณเขมรดูสิครับท่านสันดานนะเมื่อไปทำชื่อเสียงโด่งดังก้องโลกที่ประเทศอื่นนะมันก็ตู่ว่ามวยไทยนั่นแหละคือกุนขแมร์มวยไทยทั้งประเทศเป็นกุนขแมร์ แต่ที่นี่พอมีข่าวนะครับแล้วก็ข่าวปลอมๆตามภาษาบ้านมันนั่นแหละ มันก็พูดเต็มปากเต็มคำเลยนะมวยไทยโกงมวยไทยโกงมวยไทยยัดหินนะเอาในมึงมาคอมเมนต์อยู่ประเทศไทยนะมึงบอกว่ากุนขแมร์กุนขแมร์เข้ามาคอมเมนต์ว่ามวยไทยคือกุนขแมร์อะไรที่นี่มึงก็บอกว่ามวยไทยโกงล่ะไอ้ชิบหายแล้วมึงจะเอายังไงกันแน่เนี่ยเหรอเดี๋ยวมันก็เข้ามาอีกละเชื่อเถอะนะทั้งทั้งที่มวยไทยที่ชกกันนะเป็นคนไทยด้วยกันนะที่สนามมวยราชดำเนินเนี่ยมันก็เข้ามาโพสต์นี่คือกุนขแมร์กุนขแมร์กุนขแมร์โคตรพ่อโคตรแม่มึงเฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วชื่อนี้ละแม่งอับปางชิบหายมึงไปเปลี่ยนชื่อใหม่นะเปลี่ยนเป็นส้นตีนอะไรก็ได้นะเพราะเดี๋ยวนี้เขาได้ยินคำว่ากุนขแมร์นี่แม่งแดกข้าวไม่ลงแล้วนะครั้นพอมีข่าวนี้นะครับโอ้โห มันก็วิ่งเข้าหาคนที่มีโทรศัพท์นะครับเพราะส่วนมากมันไม่มีนะ เปิดให้ดูหน่อยคนไทยโกงเปิดให้ดูหน่อยคนไทยโกงกุนขแมร์กุนขแมร์นะครับนะหลังจากที่ทราบข่าวนี้บางคนขี้แตกขี้แตกนะครับโตดแตกเยี่ยวแตกใส่กางเกงเป็นที่น่าทุเรศสมเพชที่สุดนะครับนะเขมรดีใจตื้นตันใจที่เจอข่าวใส่ร้ายประเทศไทยใส่ร้ายมวยไทยเพราะว่าส่วนมากร้อยทั้งร้อยนะครับก็มีแต่พวกไอ้เหี้ยเขมรพวกนี้แหละมาทำลายคนไทยนะครับมาทำระยำตำบอลมาขอทานมาเคลมไปจนถึงพระของเขมรนะครับนะมาหลอกมาโบกรถมาบิณฑบาตเอาแต่เงินนะครับเนี่ยมาทำลายประเทศไทยจนพระไทยบิณฑบาตเขาไม่ใส่บาตรแล้วนะครับนะเขานึกว่าเป็นพระเขมร ความดีใจของชาวเขมรลุกลามไปทั่วประเทศที่พวกเขาได้รับโอกาสทองที่จะนำมวยไทยประจานไปทั่วโลกแล้วที่นี่แหละกุนขแมจะโด่งดังก้องโลกมวยไทยต้องดับหายไปโอ้พระเจ้าโอ้ยไอ้เหี้ยแล้วพวกมึงคิดไปไกลนะครับเนาะเอาเมื่อไม่นานเนี่ยทูนเทร่าเอาชนะแตกไซโยกพุ่มพันม่วงนะครับ ก็ออกมาคอมเมนต์เหยียดหยามมวยไทยต่างๆนานานะ บักทูนเทร่าไม่เคยแพ้มวยไทยเอาคอมเมนต์แบบนี้ก็มีนะเออมึงก็พูดเอาเฉพาะตัวของมึงนะครับแล้วไอ้ใครน่ะนอนอ้าปากคอหวออยู่นี่ฮะ ทูนเทร่าหรือใครเนี่ย ฮะเขมรเขมร เนี่ยใครเนี่ย <laughs> แหมมึงจะโกหกเหมือนเด็กๆนะครับ แล้วมึงก็เอาคู่เดียวนี่แหละพูดไม่หยุดไม่หย่อนนะแถมเข้ามาป่วนที่ช่องของท้าวกาดำนะ ก็คู่ไอ้ไซโยกต่อยกับไอ้ทุนเทร่าหน่อยนะ และที่บ้านมึงนี่โพสต์เป็นหมื่นๆคลิปนะไอ้เฮียแล้วเสือกมาขอดูที่ประเทศไทยอีก ไซโยกแก่จนแทบจะกระโดดข้ามเชือกไม่ไหวแล้วนะแล้วมึงก็ไปชนะแตกด้วยแล้วไอ้ทูนเทียร่านะมันก็เป็นมวยไทยซ้อมที่ประเทศไทยนะมันไม่เกี่ยวกับไอ้กุนขแมกุนขแมของพวกมึงอะ แล้วมึงไปขุดเอามาจากไหนไอ้คำว่ากุนขแมน่ะกูก็ชักจะสงสัย <laughs> เอาเนี่ยนักมวยเขมรกราบลาครูมวยไทยนะครับเนาะเพื่อจะกลับไปเป็นกุนขแม <laughs> เอาแล้วทีนี้มึงก็จ้างไอ้อะไรนะไอ้ทีเอโก้ทีเอดากอะไรนะฮะจ้างมาเป็นบิดาของพวกมึงนะบิดากุนขแมนะ <laughs> ทั้งๆที่มันเรียนมวยไทยอยู่เกาะสมุยนะครับเนาะมึงก็ช่างไปจ้างแล้วมึงไปหามันเจอได้ยังไงเนี่ยหรือมันไปเที่ยวเขมรฮะ แล้วที่นี่พอจ้างมันมานะครับชาวเขมรต่างก็เห่อนะแล้วมันบอกว่าเป็นเขมรนะครับเนี่ยรู้ไหมเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าเป็นบราซิลนะนี่ดูธงสิครับเนี่ยถ้าไปเถียงมันมันก็บอกว่าเป็นธงชาติเขมรเป็นคนเขมร แล้วก็ไปรุมเลียดากเขานะครับนะเลียจนไข่หำเขาโพงหมดแล้วเนี่ยถ้าจะอยู่ไม่ได้แล้วมั้งไข่หำลวกหมดแล้วนะเขมรไปรุมเลียดากนะครับนะ แล้วก็มีคนไทยนะครับช่องของมวยไทยนะข่าวต่างๆก็ไปเรียกมันว่าฝรั่งผู้คลั่งไคล้มวยเขมรกุนขแม แล้วไปเรียกมันอย่างนั้นได้ยังไงมันคลั่งไคล้ที่ไหนล่ะครับมันคลั่งไคล้เงินเลี้ยวเงินของเขมรน่ะเงินขอทานน่ะ ที่นั่งขอทานตามบันไดปราสาทต่างๆเนี่ยเข้ากระเป๋าไอ้เฮียเนี่ยไม่รู้กี่เรียวแล้วรู้ไหม <laughs> ถ้าเป็นเงินไทยหลายล้านนะเนี่ยมันรวยมันรวยเพราะมันนี่แหละมันไปหลอกเอาเงินเขมรที่จริงมันจะมีแดกหาอะไรเนี่ยเนี่ยแม้แต่มันมาซ้อมมวยที่สมุยนี่เดี๋ยวนี้มันมีเงินมันเป็นหนูตกขันขอทานนะครับนะไม่ใช่หนูตกถังข้าวสารนะ มันสักยันคำว่ามวยไทยที่หลังนะครับตอนมันเข้ามาเขมรใหม่ๆเนี่ยชาวเขมรนะพวกขอทานเนี่ยก็ไม่พอใจนะต่างก็รุมมันถือขันคนละใบนะไปรุมถามมัน ทำไมต้องสักมวยไทยทำไมไม่สักกุนขแมร์นะก็ไปถามมันไปรุมถามมันมันก็บอกว่าผมเข้าใจผิดตอนแรกผมไม่รู้ว่ากุนขแมร์เป็นต้นตำรับมวยไทยนะโอ้โห พอได้ยินแค่นั้นล่ะขอทานกลุ่มนั้นก็เกลือกกลิ้งลงกับพื้นดินนะครับนะไอ้พวกขี้หมงขี้หมาอะไรมันก็กลิ้งคลุกกันไปดีใจนะเสียงกรีดร้องนะแล้วก็ขี้แตกขี้แตนนะกลิ่นเหม็นคละคลุ้งตลบอบอวนนะครับและพวกมันก็ร้องคร่ำครวญที่เอโก้ ที่เอโก้กุนขแม ที่เอโก้กุนขแม อะไรซึ่งก็เป็นภาพที่น่าอุจจาตานะครับน่าสมเพชเวทนานะ พร้อมกันนั้นก็ถอดกางเกงที่เอโก้นะเลียดากเลียไข่หำนะจนหำลวกหมดนะหำที่เอโก้เนี่ยไม่เชื่อก็ไปดู <laughs> นี่แหละครับ ดังนั้นคนไทยอย่าไปให้ค่ามันมากนะครับนะไอ้ไอ้กุนขแมเนี่ย บางคนก็โพสต์นะ เรามาดูกันสิว่าระหว่างมวยไทยกับกุนขแมใครเป็นต้นตำรับกันแน่แน่ไปให้เครดิตมันห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เครดิตของมันเป็นศูนย์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไอ้กุนขแมเนี่ย ฟังนะจะบอกให้ถ้าไม่เห็นภาพนะครับนะมีร้านทองแห่งหนึ่งนะครับโดนโจรเข้าไปกระชากสร้อยมาได้ห้าบาทนะเมื่อมันกระชากออกมาแล้วนะครับนะอ่ะมันก็วิ่งออกมาก็เลยโดนคนไทยเนี่ยรุมจับไว้ได้นะ อ่ะรุมจับโจรคนนั้นไว้ได้แล้วเจ้าของร้านทองก็ตามจะมาเอาทองคืน แล้วคุณมึงยังไปบอกว่า เรามาดูกันสิครับว่าระหว่างเจ้าของร้านทองกับโจรคนนี้ใครเป็นเจ้าของทองเส้นนี้กันแน่เออมึงก็ยังไปให้เครดิตโจรอีกนะครับเนี่ย <laughs> เอาสมมติว่าโจรก็คือเขมรนั่นแหละเอาเจ้าของร้านทองก็คือคนไทยนะและทองนั่นคือมวยไทยนะครับนะ แล้วใครเป็นเจ้าของล่ะไอ้ระหว่างที่มันจะมาขโมยมากระชากเอาไปเนี่ย แล้วก็เจ้าของร้านทองเนี่ยแม้ยังไปจีบปากจีบคอพูดนะ แล้วคนไทยโลกสวยนะครับหันกลับไปว่าพวกนี้ดีกว่านะ ที่จะมาว่าช่องกาดำเนี่ยแหมหาว่าช่องกาดำโปรโมทให้เขมรโปรโมทกุนขแมเพราะพูดคำว่ากุนขแมบ่อย แล้วมึงยังแยกแยะไม่เป็นว่ากูพูดให้มันในด้านไหนด้านดีหรือด้านลบ ฮะมึงกลับไปคิดนะอย่ามาคอมเมนต์โง่ๆนะขี้เกียจบล็อกเออ แต่ก็เจอคอมเมนต์ดีๆนะครับท่านเป็นภาษาเขมรนะครับก็ใช้ Google นะครับแปลออกมาได้ใจความว่า คุณต้องรู้ตัวเองเขมรว่าคุณอยู่ในสถานะไหน พวกคุณสมควรตั้งหน้าทำมาหากินพัฒนาประเทศของคุณไม่ใช่จะมุ่งหน้ามาโจมตีประเทศไทยมาขโมยของประเทศไทยแบบนี้มันไม่ทำให้ประเทศของคุณเจริญรุ่งเรืองขึ้นได้หรอกการเคลมการขอและการขโมยมันก็ทำให้คุณอิ่มท้องไปวันๆและก็ได้มาซึ่งชื่อเสียงจอมปลอมนะครับและชาวต่างชาติก็รู้จักคุณในนามผู้เบียดเบียนคนอื่นมันไม่ได้ทำอะไรให้กัมพูชาดีขึ้นมาเลยในทางตรงกันข้ามมันกลับจะจมลงไปเรื่อยๆชาวโลกเขาจะประณามพวกคุณไปเรื่อยๆและก็เลิกคบค้าสมาคมถึงแม้ว่าของพวกนั้นพวกคุณจะได้มาง่ายๆแต่ชาวโลกเขาจะมองพวกคุณว่าผู้ขโมยของคนอื่นนะครับนะ หลังจากที่ได้อ่านคอมเมนต์แล้วก็โอ้โหมีเขมรอัจฉริยะมีเขมรที่ฉลาดที่สุดในประเทศนะ ก็เลยสงสัยนะครับก็ลองเช็คไป ไปตกที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ <laughs> สรุปแล้วเป็นคนไทยที่เขียนภาษาเขมรได้นะครับ ไอเราก็นึกว่าเอาเขมรจะมีแสงสว่างโผล่ออกมาสักสักคนนะครับที่พอจะทำให้เขมรเนี่ยดึงเขมรขึ้นมานิดหนึ่งนะ ดูอย่างไอ้เฮียนี่สิครับไอ้หน้าหมูนะครับมันเป็นพรรคเยาวชนนะครับเป็นนักการเมืองนะตอนนี้มันกำลังบรรยายให้เยาวชนฟังนะ มันบอกว่าโจรสยามขโมยชื่อเสียงของกัมพูเชีย แล้วชื่อเสียงเฮียอะไรชื่อเสียงขอทานเหรอชื่อเสียงพระมาโบกรถขอค่าน้ำมันเหรอไอ้ขอเงินเหรอฮะพระมาบิณฑบาตเอาแต่เงินนะชื่อเสียงของพวกมึงฮะ แหมมันหาเรื่องไม่ได้นะหาเรื่องไม่เจอไปบรรยายบอกว่าโจรสยามขโมยชื่อเสียงของกัมพูชา นี่คือนักการเมืองนะครับมันอาจจะเป็นหัวหน้าพรรคหรือยังไงก็ไม่ ก็ไม่อยากสนใจนะครับมันชื่อพิษอะไรพิษก็เคยลงชื่อมันที่ยำเขมรแล้วนะชื่อพิษอะไรนี่แหละนะที่ยำเขมรตอนไหนก็จำไม่ได้ มันเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองอะไรนี่แหละนะ มันหาเสียงนะครับแล้วมันแปลกไหมแปลกโลกมนุษย์ไหม เขมรหาเสียงนะครับหัวหน้าพรรคตั้งแต่ฮุนเซนลงมาเนี่ยอันดับแรกคือโจมตีประเทศไทยใส่ร้ายคนไทย เรียกไทยโจรสยามยิ่งมันใส่ร้ายได้มากที่สุดนะครับ ประชาชนเขมรที่โดนเป่าหูมาตั้งแต่เด็กนะไอ้โจรสยามโจรสยามเรียนอยู่อนุบาลป หนึ่ง ป สองนะมันฝังรากลึกเข้าในสมองอันเน่าๆของมันแล้วนะถ้าใครใส่ร้ายประเทศไทยได้มากที่สุดจะได้รับคะแนนนิยมนะ และทำไมพวกมึงไม่พูดว่าจะพัฒนาประเทศเขมรให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเราจะเลิกขอทานเราจะเลิกเคลมเขมรทุกคนจะมีรถมีบ้านนะ แถบชนบทก็จะเลิกแดกขี้แดกอะไรก็ว่ากันไปมึงก็พูดอย่างนั้นสิแห <laughs> หาเสียงหลักๆคือใส่ร้ายคนไทยเพื่อหวังคะแนนนิยมจากเขมรโง่ๆนะครับนะ มึงก็เปลี่ยนใหม่สิเดี๋ยวกูแนะนำไอ้ไอ้หน้าหมู ดูปากมันสิครับนะปากมันบานๆนะมันแดกขี้มาตั้งแต่เด็กนะดูหน้าเหมือนหมูผสมสุนัขจิ้งจอกนะครับนะดูหน้ามันสิเนี่ยเดี๋ยวพอมันมาเป็นนักการเมืองแล้วมันก็โกงอย่าไปเลือกนะคนเขมรนี่ต้องเลือกใครที่มีนโยบายดีๆนะ นำเขมรพ้นจากขอทานนะ หรือถ้าจะขอทานเนี่ยก็นำอะไรมาแลกเปลี่ยนบ้างนะครับมาเต้นมาฟ้อนมาอะไรนะมาเต้นมาฟ้อนมาร้องเพลงภาษาเขมรก็ได้นะอ่าเมียนประเมียนประเมียนประอะไรของมึงก็ว่ากันไปก็หาอะไรมาแลกเปลี่ยนบ้างไม่ใช่มานั่งงอมืองอเท้าขอเฮียแล้วตอบแทนคนไทยอะไรก็ไม่มีพอขอทานได้ก็ส่งเงินกลับเขมรนะครับไปให้พวกที่อยู่นู่นนะได้มีข้าวแดกซื้อข้าวแดกพอแดกข้าวมีแรงมีแรงแล้วก็โจมตีคนไทยอีก โจรสยามโจรสยามกุนขแมกุนขแมไอ้เหี้ยเฮ้อแล้วข้าวที่ท้องของมึงที่มึงแดกเข้าไปไปบำรุงร่างกายไปบำรุงควยบำรุงหีของมึงอ่ะมีแรงผสมพันธุ์กันนะออกลูกออกหลานมานะพอโตมาก็เป็นอนุบาลหน่อยก็มาสอนไอ้โจรสยามโจรสยามอ่ะมันหมุนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับนะมันหมุนเวียนไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็จนอยู่อย่างนั้นตลอดนะ แล้วเมื่อไหร่นักการเมืองของกัมพูเชียนะมึงจะเลิกโจมตีคนไทยเปลี่ยนประเพณีนะครับจากการหาเสียงด้วยการโจมตีคนไทยเนี่ยให้มึงเปลี่ยนใหม่นะไปหาเสียงว่าทำยังไงจะทำให้เขมรมีข้าวกินมีข้าวแดกนะครับนะเออว่ามึงต้องพัฒนาด้านการเกษตรด้านค้าขายด้านอะไรก็ว่าไป ไม่ใช่มามาโจรสยามโจรสยามพวกนั้นก็เฮ้เฮ้โจรสยามโจรสยามไอ้เหี้ย <laughs> มึงเอาส้นตีนหรือไปทำสมองอ่ะฮะเออก็เปลี่ยนใหม่สิครับนะทำประเทศของตัวเองนะให้มันเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปนะ หรือถ้ามันเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับนะเพราะมันติดสันดานเครมสันดานขอทานมาตั้งแต่สมัยระแวกนะ อันนี้ก็ไม่รวมสันดานหักหลังสันดานลอบกัดนะครับนะถ้ามันเปลี่ยนไม่ได้ก็ลดจำนวนลงสิครับนะ ประเทศไทยก็จะได้เจริญขึ้นด้วยนะเพราะไหนต้องเสียเงินให้ขอทานแล้วก็โดนเหยียดหยามจากไอ้พวกฝรั่งพวกต่างชาตินะเขาไม่ได้บอกว่าเขมรนะครับที่เห็นอยู่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นขอทานของไทยนะ เนี่ยบางคนมาเนี่ยเขามาเห็นเนี่ยโอ้โหว้าวขอทานคนไทยอ่ะเขามาครั้งเดียวเขาก็ไม่มาอีกแล้วเขากลัวติดเชื้อโรคมันเป็นเขมรนะส่วนมากแล้วเนี่ย เนี่ยแล้วก็ยังมาโจรสยามโจรสยามไอ้เหี้ยแล้วมึงนั่งถือขันเดี๋ยวมึง ยังมีปัญญามาว่าเขาเป็นโจรสยามอีก <laughs> แม่มันน่าสมเพชทุเรศจริงๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่ก็ลอกมาจากในภาพซ้ายมือกำลังเลื่อนขึ้นไปเนี่ยอันนี้ก็มีจารึกที่ไอ้แผ่นหินพิสดารของไอ้เขมรนั่นแหละทำไมไม่เอามาอวดชาวโลกบ้างฮะไอ้เขมร ฮะ อันนี้ถูกเขาส่งกลับเนี่ยนี่ถูกเขาส่งกลับทั้งครอบครัวก็ร้องไห้นะครับเนาะเพราะว่าต้องรับผิดชอบหลายคนนะที่ที่เขมรนะ ขอทานได้วันละพันกว่านะดีไม่ดีก็ตกสองสามพันนะเดือนหนึ่งเกือบแสนก็มีนะเนี่ยแล้วจะไม่ร้องไห้ได้ยังไงล่ะเนี่ยเอาวันนี้ก็ว่าจะพูดเรื่องมวยกองดากนะครับเนาะ เรื่องการไปโชว์ให้ยูเนสโกดู เอามวยไทยไปเอามวยไทยไปลำไหว้ครูไปอะไรอย่างดีนะครับเรียนแบบจาพนมนะ เอาในตอนแรกเนี่ยเขาก็ไม่ให้ผ่านนะครับเขาบอกว่าเป็นการไหว้ครูแบบมวยไทยก็คือไอ้บัวกระดอนะมันเรียนแบบมวยไทยไปทั้งหมดเลยนะครับนะเอาของจาพนมแล้วก็ไหว้ครูแบบมวยไทย แต่ฝรั่งไม่ให้ผ่านนะฝรั่งตะเพิดนะมันก็เลยมาทำเอาเอาแบบจับจูดเลยเอาเอาไหว้แบบไหนเอาแบบไหนก็ได้นะ มันก็มาทำเป็นท่าเหมือนกบเห็นไหมกระโดดไปกระโดดมาแล้วไม่นานก็เอาหำไปจ้ำใส่พื้นดินนะแต่เขาก็จดทะเบียนให้แค่เป็นมรดกการละเล่นที่ใกล้จะสาบสูญนะครับเป็นวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้นะแต่มันมาบอกว่าเป็นมวยไทย <laughs> ดูสิครับเขาไม่ให้มันยังหน้าด้านนะครับนะ สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องจบด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับนะ สวัสดีครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ